มาต่อกับ part สองกันนะครับ โอ้ทำไมมันลำบากยากเย็นกันเหลือเกิน ที่ที่เอาอาหารมาใช่ไหมเก็บไว้กับตัวก่อนไหมเดี๋ยวโมขอสักอันหน่อยละกัน
ให้ให้ให้
มันดูเหมือนว่าโมเอามาเยอะแล้วนะ
โมโมจะให้ที
เนี่ยโมเอามาเยอะแล้วโมไม่ต้องการแล้ว
โมจะทำอะไร
ที่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนตัวเองก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาวางเดี๋ยวเพื่อนเห็นเพื่อนเขา
ไม่โม ไม่โมที่จะไปเอาอาหารอีก
เหรอแล้วไปเอาสิ
ไปขโมย
เร็ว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  เดี๋ยวโมเฝ้าเดี๋ยวโมไปเอาของก่อน นี่คือ อี พี สองนะครับเออ อี พี ที่แล้วดูเหมือนว่าไม่ทำไมผมถึงทำ อี พี สอง คือหนึ่งชั่วโมงไงครับ เออ อี พี นี้ก็ทำสามสิบนาที แต่ว่าถ้า กล้องผมมันตัดไปเองนะครับผมก็จะทำ อี พี สามไปจนถึงนู่นเลย ถ้ามันตัดจบไปเรื่อยๆแล้วผมก็จะลืมบอกจบไปเรื่อยๆแล้วคนดูก็จะด่าผมจบ
ทุกคนครับผมเอาเตียนมาให้นะครับ
ฮะ
ผมเอาเตียนมาให้
วันนี้ผมได้เล่นจนมือเปื่อยแน่
กับผมนะครับ ผมในเกมช็อกโกแลตมิสเตอร์เบลมาแล้ว
เขามีแต่มิสเตอร์เบิล
มิสเตอร์บีส
มิสเตอร์บีเซ็กดาวเซอร์นู
โมช่วยเอาหน่อยที
บรบร skibidi dop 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 yes yes skibidi dop deep deep เฮ้ยเจอคุกกี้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 
เฮ้ยอีก กี่วินะครับทุกคน
ถ้าใครที่รู้เลยนะ
ผมก็รู้นะครับผมเคยดูคุกกี้คุกกี้
คุกกี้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 เราเป็นอะไรเนี่ย คุกกี้คุกกี้คุกกี้ คุกกี้มาฮะ เอ๊ะ อี พี สอง อี พี สองเราต้องแบบจัดเต็มหน่อย
จัดเต็มคาราเบล
จัดแต่เต็มคาราเบลยัดเวลเก็บเวลเก็บเวล ที่ไปเก็บคุกกี้ตรงนั้นไหม
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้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 
เรากำลังจะไปไหน
คุกกี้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 ฮีฮีเฮ้ย รู้สึกว่ากล้องผมมันกวนตีนผมมากเลยนะ
ทุกคนครับฝนตกนะครับ
ว้ายว้ายว้าย
ทุกคนฝนตกนะครับ
เออมุมนี้ได้อยู่นะแต่ว่ามันเอียงอะสิ เออนี่ได้อยู่
เย็นหน่ะสีสู
เออนะสูหนอหนอหนอมันเป็นจังไหนดิสู
เอาไปจำหน่าย
ไปจำหน่ายเหรอไปจำหน่ายอะไรอะ
ไปจำหน่ายหำ
โอ้ย นี่มันเป็นอะไรกับหำไม่รู้นะครับทุกคน
ผมติดคำว่าหำ
ดอมดอมทอยเล็ตเลยนี่เองนี่
ดอมดอมทอยเลตผมนี่แหละเป็นดอมดอมทอยเลต
โอ้มานี่มานี่เลยเดี๋ยวจับกดชักโครกเลยนี่
คุณจะโดนตอบเหมือน อี พี ต่อไปไหมล่ะ
เฮ้ยคุณทำชั้นสองเหรอ
ใช่
เป็นไอเดียที่ดี จะได้แบบสังเกตการได้ แล้ว เอส ซี พี ก็จะกระโดดขึ้นมาแล้วเราก็จะตายจบ
เอส ซี พี บ้านเองน่ะ
ก็ใช่ไงมันคือ เอส ซี พี
มันคือ เอส ซี หำ
เอส ซี หาบ้านป้าเองอ่ะ
ทุกคนครับเกิดการทะเลาะนะครับอีกฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็พูดคำว่าหำหำหำนะครับ
เออเออเกิดการทะเลาะ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็พูดคำว่า เอส ซี พี นะครับไอ้ฝ่ายนู้นนะครับก็พูด เอส ซี หำครับ เฮ้ยเอาทีวี
ทีวีแมน
คุณไม่ต้องปิดไฟก็ได้นะเพราะว่าพวกนั้นมันไม่มีตาอยู่แล้วนี่
คุณรู้ไหมว่า มันใช้อะไรดู มัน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 ใช้หำดู
เอ้ยเราหาทำชั้นสองไหมเราจะได้แบบสังเกตการณ์ด้วย
แต่ฉันทำอยู่
เอ้ยเราโบไปหาแผ่นไม้ให้นะดูแบบว่าบ้านนี้มันเยอะมากเลย
บ้านนี้มันต้องใช้เยอะนะ
เออ
มันต้องใช้มันต้องใช้
ใช้ขี้ด้วย เฮ้ยเจอแบบเจอทางอันนี้ว่ะ
อีกฝ่ายนึงพูดขี้แล้วมันก็มาพูดตามนะครับ
พูดถามด้วย
นั่นก็พูดหำนะครับ
โอ้ช ไอ้โมโดนผลักลง ทีไม่นะโมอยู่ข้างบน โอ้โมอยู่ตรงนี้อ่ะ ทำยังไงดีวะ โมมาเอาไม้พอดีเลยเนี่ย ต้องเสี่ยงชีวิตลงไปนะครับทุกคนโอ้โห
เสียชีวิตเลย
ไป โอเค ไป วิ่ง
ทุกคนทุกคนครับผมจะมากินข้าวนะครับ
กินในโถด้วย
โคตรอร่อยนะครับ อาหาร วี ไอ พี โคตรอร่อยนะครับทุกคน
ทีมมันจะเข้าตรงไหนวะ
ข้าวทานดูเหมือนเดิม
ดูเหรอมองไม่เห็นเลย
อยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงข้างหน้า
นี่เหรอมองจะเข้ายังไงอะมองเข้าไม่ได้
โมโมไปผิดทาง
ตรงไหนอ๋อนี่ไง
ตรงนี้
เออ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 
ใช้หัดหน่อยดิ
ใช่มึงโง่
ทุกคนครับเราจะมาเปิดไฟทุกคนครับผมจะเข้าบ้าน วี ไอ พี นะครับ
เฮียโมอะไม่อยู่ไหนหลักฐานนี่ลำแสงรีบคาดดวงตาเป็นไงล่ะ
นี่ ทุกคนครับผมไม่อยู่ด้านบ้าน วี ไอ พี นะครับทุกคนดู
มันเดซเดย์วิว
ขอขอขอที
วิ ว
ขอทีวีอันหนึ่ง
วิ วิ So baby mama's ready as everybody want to roll down worm เฮ้ยดาวเวิร์มเลยเฮ้ยดาวเวิร์มแปลกๆแล้วเนี่ยดาวเวิร์ม
ทุกคนครับ อยากอยากสาธิตทุกคนอยากได้ยินการสาธิตการตอบไหมครับ
อืมมันตอบกันเหรอเฮ้ยแปลกๆแล้วนะ
ตอบกับคุณนี่แหละ
ทุกคนเดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ไว้สักครู่นะครับ รอช้าไหม โอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่งแหลกเรียบร้อยไปหนึ่งช็อต ไปเอฟ
ทุกคนครับผมขอนอนก่อนทุกคนครับผมขอนอนในเตียงก่อนนะครับ หวัดดีครับทุกคนมิกกี้จะบอกว่าฮัม กินด้วยกินด้วย ให้ดูดีกว่า คุณกินเยอะไปแล้วนะครับคุณโม
เอาไปที นี่นะครับทุกคนขนมของทีจะเป็นแบบนี้ ส่วนของผมจะเป็นของคลาวฮอทดอกฮอทดอก
กินขนม วี ไอ พี นะครับ
เฮ้เฮ้
คุณนั้นกินฮอทดอกผมกิน
เรียกได้ว่า
ขนม
เป็นแท่งเหมือนกันแต่ว่าคนละรสชาติยังไงล่ะ
อืม
มีชีสด้วยมีชีส
รสมันิยาครับ
วานิลาบ้านป้าเอง
ทุกคนผมกินข้าวอยู่ใน ในกระท่อมนะครับ เมื่อที่อยู่ในกระท่อม ดู ใครใครจะเข้าใครจะเข้ามาดูแลกระท่อมนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับ
ขี้โม้
มาครับผมกำลังต่ออยู่ครับ
อืม
แสบหำอ่ะ
อืม อืมอะไรนะ
บอกไปไงเคีย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ ว้ายฮอทดอกหล่น <laughs> ดีนะหล่นที่แบบ
เออพื้นคือกินไม่ได้นะครับทุกคนครับดูนี่ครับผมจะจุกโมแล้วครับ
เอ้ยใช่มันเกมมันเนี่ย
คุณผมจะต่อคุณนะครับ เมื่อกี้ผมต่อคุณนะครับ
อืม
ดาวเข้ามาในกระท่อมครับ ดาวเข้ามาในกระท่อม
ทำไมนะ
มันเต็ม
เขาเรียกว่าที่ปลอดภัยไงที
มาด้วย
เขาเรียกว่าบังเกอร์นะที บังเกอร์ที่เอาไปหลบซ่อนเนี่ย <laughs> เออจะต่อคุณแล้ว <laughs> เป็นจะแซ่บหลายแล้วทุกคน
เข้าไปต่อดีกว่าอ๋อ
นี่นะครับทุกคนชีสไบต์จริงๆนะครับ
ทุกคนผมต่อ ทุกคนครับผม
เซเว่นด้วยนะครับนี
ทุกคน่นะครับผมต่อมัวอยู่นะครับ
ชีสอะเป็นจริงๆนะครับไม่ชีสมันจะชีสชีสจริงๆเหรอ
ทุกคนเฮ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ย ฮัลโหลเย้ เฮ้ยกินประสาทมากเลยตอนนี้
กินอาหารมากกว่านะครับ ทุกคนครับผมจะอัปเดตกระท่อมหนันนี้กลายเป็น
กระท่อมหลังเล็กๆกว่าเดิม
กระท่อมหยานใหญ่
เดี๋ยวโมเอาอุปกรณ์ไปให้นะ
อุปกรณ์อุปกรณ์การทำกระท่อมเหรอ
เออใช่เดี๋ยวโมจะเอาแบบโครงเหล็กไง
เจอไม้อ่ะ
เอาอะไรดีว่า
เอาไม้มาก็ได้
ไม่อยากหาอะไรที่มันแบบแข็งแกร่งแข็งแกร่งหน่อย เอาโต๊ะกระจกแล้วกันจะได้แบบมองได้ เป็นหน้าต่างด้วยไง เอ๊ะมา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 เดชาบูเอาเดชาบูไอดูบีละสเปรสปาโฟไฮเยโลสวีน่าจะชุดตะทาทุกโกฮดิดูไอดูบีละ
โม
เลยจริง
เดียว โนที่อัปเกรดที่ต่อให้มันใหญ่ขึ้นแล้ว
คุณเป็นอะไรกับการต่อ
กระป๋องต่อเบาวางนะครับ
นี่ผมถ่ายไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย เออดูตรงไหน อ๋อ ดูตรงนี้ สิบนาทีเอง
ฮะเท่าไหร่
สิบนาทีเอง โอ้ อือโอเค กระต๊อบหลังเล็กๆของคุณจะกลายเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆกว่าเดิม <laughs> เออเอาตรงนี้ออกเอาตรงนี้ออก เอ้ยนี่ตรงนี้ออกนี่ จะได้แบบเพิ่มเพิ่มอ่ะตรงนี้ตรงนี้ มาถึงตรงนี้เลย I try to get away just
โมตัวนี้คือที่ ส่อง
old scar my eye to kiss up out to get to give my eye
เอเวอร์เชอร์คือให้ ใช่ไหมนี่
oh that be get the lie
ก็ไปเจอ
Not thank you I wanna die บองชิว
ไปที่ได้ อยู่
จำไม่ได้แล้ว
ว่าไปเจอไปที่
กลัวติดลิขสิทธิ์
โอ้เชิดเออ
ถ้าคลิปนี้ได้ยอดวิวเยอะผมจะติดลิขสิทธิ์นะครับทุกคน
แล้วผมก็ได้ไม่ลงคลิปอีกต่อไป
เออ ใช่ ผมจะติดโดนลิขสิทธิ์นะสิ ถ้าเราร้องเพลงแต่เราร้องไม่รู้เรื่องใช่ไหม
โมเอามาให้ดีเหรอ
เราไม่รู้เรื่องไง
ไว้มาเดินชนทำไม
I try to get away to the whole star I had to kiss up Stop the got to give my eye <laughs> Oh that became the lie
โอ้ไฟคิว
Not thank you I will die Bon shoes
ไปดูจะได้ โมเอาเอาโมเอา
No
โมเอากระจกมาให้หน่อยเอากระจกมาให้หน่อยโต๊ะกระจกอ่ะ
ทีจะลบตรงตอนนั้นออกทำไมโดยที่มันจะสร้างเพิ่มให้มันแบบ
ไม่ที่แกทำ กระท่อมอยู่
I try to get away to simply simply Oscar I I
เออ
เอาทีจะลบออกทำไม มันจะแบบสร้างอันนี้ไหม
ไป
นี่ทีนี่
เอาเตียนไหมโม
I try to get away Oscar I
ทุกคน น้อง
Why I took you someone อีไม่ลองต่อหรอ
เออไปเกิดผู้ใด
No thank you I will wanna die Bonjour escaping with good No
เจอแต่
Very good I wanna be โอ้ยเสียงฝนเว้ย
อากาศ
ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินผมว่าผมต้องตะโกนนะครับทุกคนผมย้ายไปเล่นข้างในไม่ได้นะครับ I wanna die บองชูบองชูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีชูเฮ้ยทุกคน ที่ทำหลังคาตรงนี้ด้วย
ยังทำอยู่
I try to get away
ทุกคนเยียฝนตกครับ
โอ้ แล้วเราก็ร้องเฟโอ้ยทุกคนฝนตกนะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทุกคนเราจะไม่ได้พูดตามฝนตกนะครับ
เออใช่ทุกคนเราต้องตะโกนนะครับทุกคนเออเออ
คุณครับฝนตก
เฮ้ยชี้จะขวางตรงนี้ทำไมมันเข้าไม่ได้ I try to get away
ว่ามันก็จะมืดแล้ว
อะไรมันจะไปรู้เหรอ I try to get away six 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 เออถ้าใครรู้นะครับ ทีลองพร้อมกันไหม
อ๋อเชอะโม
Try I feel we ball Oh six six why he's fire no trap
เอโด ไอ
oh trap oh my new shoe red fire I oh we we ball set fire on his baby fire no trap oh trap I'm a new shoe red fire I we we were
โอ เราดู ดีโดด ใจ ไอโอ โมแบบ
ที่มันมีคนมาขโมยอาหารฝนก็แรงเหลือเกิน I try to get away to say say old car.
เฮ้ยว่าเพื่อนมันมาอยู่ด้วย
เพื่อนมันอยากอยู่ด้วยหรือมันขโมยอาหารอ้าวยังไม่ขโมยเหรอ I try to get away to old car.
ว่าเพื่อนเขากระโดดอ่ะพี่พี่กระโดดปุ๊บว่าเพื่อนเขากระโดด
แค่กระโดดจะไปตื่นเต้น โอ๊ยที่อย่าบังได้ไหม
ไอ้เพื่อน
I try to get away
ฝนต กฝนตกฝนตก
Mo ก็รู้ที่จะบอกทำไม Oh six six by fire no trap oh trap I'm a new shoe certified I don't feel we bar set fire his baby fire no trap โอ้โอ้ไม่นะที
ฮะ
เจม
อะไร
Oh, success by his fire, no trap, oh trap, I'm a new shoe that fire. โอ้ยฝนตก
ทุกคนครับ
ก็นึกว่าสึนามิจะมาปะเนี่ย
ทุกคนครับพนักงานอีเกียเข้า
โอ้โหฝนตก หาพนักงานอีเกียเข้าได้เหรอ
ได้ เอาเอาตุ๊กตาหมีมาปันเลย
เออมันตุ๊กตาแพนกวินนะ เดี๋ยวโมนอนรอก่อน
อย่าพูดงาน
<coughs> เซ็กไป
ทุกคนครับเดี๋ยวต้นตายต้นเอาทีวีแมนมาวันนะครับ
เออ ใช่ใช่ใช่ เออเซ็กไป ไป ตอนนี้นะครับเราต้องเก็บของเข้าบ้านก่อนนะครับ รู้สึกว่าฝนจะตกแรงมากมากเลยนะครับจนเราแบบโอ้โห เฮ้ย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 
บ๊อบ ตอกโมดีกว่าอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
ต่อต้นไม้ดีกว่า ทุกคนครับผมจะภาษาทิตทุกคน
อะไร
ทุกคนครับผมจะภาษาทิตกันต่อนะครับ
ไหนมันดูหน่อยสิ
เอาเอาเอา เอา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  ทุกคนนะครับจะ
เพื่อนตบมือให้เลยว้าสุดยอดมากเลยคุณทีโอ้โหคุณสุดยอดมากเลย โอ้สเปก
ใส่หัวหมอปัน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 
เออเอาหัวเฮียฮะสนุกจังเลยครับ Somebody
พ่อดูที่ตอกดิ
everybody
พ่อ
ตอนนี้ฝนนี่แบบ Oh my god อันนี้ Oh my god อีก ที่แบบที่เต็มหรือยัง
เจ็ดสิบสี่อ่ะ
ถอดออกเลยถอดออกเลย
เจ๊
Oh success by fire no trap oh trap I'm my new shoes with the fire ผมขอดูแบตผมก่อนนะครับทุกคน ห้าสิบเก้ามาถอดได้เลย
คุณครับผมจะไม่ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมจะต่อคุณโมนะครับ อ๋อ
วาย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 
อ๋อ ทุกคนครับดูผมต่อโมนะครับ
วายโอ้โหเองนี่ อ่ะเราเราใช้มุมกล้องนี้ก่อน